สวัสดีครับท่านผู้ติดตามทางเพจ ของ TIANCHAI 2526 แล้วก็ท่านที่ติดตามทางช่อง YouTube ของ TIANCHAI 2526 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะนำท่านผู้ชมมาที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มา ชมการขุดลอกคลองของ กรมชลประทานที่ 8 นครราชสีมานะครับซึ่งจัดสรรงบประมาณ ลงมาให้กับทาง อำเภอหนองหงส์นะครับ ตอนนี้ณจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ มีฝาย น้ำล้นกั้นอยู่เพื่อที่จะให้เก็บระดับน้ำได้ ใช้ในฤดูแล้งนะครับตรงนี้นะครับ ทาง TIANCHAI 2526 ได้ทำการขุดลอกมาจนถึงจุดสุดท้ายของคลองนะครับ ถือว่าเป็นจุดสุดท้ายที่จะทำการขุดเสร็จนะครับ นู่นนับคำหนึ่งนะครับเรามาดูตอนนี้ยังเหลืออยู่ รถขุดอยู่นี่4คันนะครับก็จะเป็นเจ้า KOBELCO เจ้า SANY 3แล้วก็ KOBELCO 1นะครับ มาชมกันนะครับ หลังจากเสร็จ ในการขุดลำห้วยแห่งนี้แล้วนะครับก็จะนำรถจำนวน4คันนี้ไป ช่วยกันที่ การก่อสร้าง สนามบินนานาชาติอำเภอสตึกนะครับซึ่ง ตอนนี้อยู่ที่นั่นประมาณ 16-17 คันนะครับสำหรับรถขุดนะครับ วันนี้มา ชมการขุดลอกคลองนี้ก่อนนะครับ ข้างล่างเป็นดินเหนียวนะครับติดผงสี นะครับ เป็นไงแหลม เป็นไงเศร้าเหล่าแล้ว วงวิ่งบ่ ฮะ หิวว่าเหล่า มาเก็บถังน้ำมันออกนะครับเพื่อที่จะขุดมาตรงนี้นะครับ ที่จะขุดได้ตามแนว นะครับ นี่ครับคนขับอยู่เขาพนมรุ้งครับคันนี้นะครับชื่อทัศน์นะครับ มาสังกัดอยู่กับทีม TIANCHAI เมื่อ ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ฝีมือดีเหมือนกันครับคนนี้นะครับ ดูแลรักษารถฝีมือ ขั้นเทพเหมือนกันแหละครับ จะเป็น ขับรถของเสี่ยแหลมนะครับติดหน้าป้ายศักดิ์กิติวัฒน์นะครับ บริเวณก้นคลองกว้างครับประมาณ ตรงนี้นะครับตรงนี้ จุดสุดท้ายนี่น่าจะกว้างประมาณ80 เมตรนะครับตรงนี้นะครับแต่ไม่ความกว้างจะกว้างมากแต่ว่ามันก็จะเลี้ยวไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงสุดท้ายก้นคลองอยู่ที่15 เมตรนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่กลับไปปวารณาตัวบอกว่าจะไม่ดื่มอีกแล้วนะครับสุรา แล้วกลับมาขับใหม่ นะครับคันนี้นะครับ กลับมาขับใหม่อีกรอบบอกว่าคราวนี้หยุดแน่นอนหลังจากที่เดือนที่แล้วทั้งเดือนนะครับ ทำงานไม่ได้เลย นะครับ ดื่มแต่สุราอย่างเดียว นี่ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พบกันเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ